นี่เลยมันจะเกิดทางสังขารคือความชิดความปรุงแต่อย่างไรการผ่อนการอุทา,ารนี่เป็นของดีสำหรับจิตตภาวนาสตินี้เป็นที่หนึ่งขึ้นเลยการภาวนาต้องขึ้นอยู่กับสติไม่ขึ้นอยู่กับอะไรก่อนอื่นสติต้องสำคัญให้ติดแนบอยู่กับก,บการภาวนาของตนผู้ที่เริ่รม ในการภาวนายังไม่มีอะไรเป็นที่เกาะที่ยืดก็ให้นำคำบุริกรรมเข้ามาเกาะมายืดเช่นพุโทโธหรือธรรมโมหรือสังโฆน้อาณาปานาสติอารมณ์ใดก็ตามตามแต่จิตนิสัยชอบในคำบุริกรรมในอารมณ์นั้นก็ให้นำเข้ามาบุริกรรม <c oughs> แล้วมีสติสติดแนบเหมือนกันหมด <c oughs> สติดีเท่าไหร่เท่าไหร่กิเลสจะไม่เกิด กิเลสมันจะเกิดทางสังขารคือความชิดความปรุงสังขานี่ออกมาจากอวิชานั่นคืออวิชานี้เป็นแหล่งใหญ่ของกิเลสทั้งหลายมันผลักมันดันออกมาให้เกิดทางมาแรกก็เกิดทางสังขารความชิดปรุงแผบแบ,แบออกไปนะั่นกิเลสได้ออกทํางานแล้วแล้วก็กว้านเอาฟืนเอาไฟเข้ามาเผาเราเพราะฉะนั้นสติจึงเป็นของสํงาคัญ ถ้าสติดีเท่าไหร่ความชิดปรุงนี้จะปรุงขึ้นมาไม่ได้เหมือนว่ามีช่องเดียวช่องที่สังขารมันปรุงออกมาเป็นฝ่ายสมุทัยคือกิเลสนี่เอาธรรมะเข้าไปเป็นงานของธรรมเช่นเช่นคำบรีกรรมนะจะเป็นพุโทโธพุโทโธก็ตามให้สติติดอยู่กับพุโทโธไม่ต้องเสียดายความชิดความปรุงอะไรทั้งนั้น เพราะคิดปรุงมาตั้งแต่วันเกิดไม่เห็นได้เรื่องได้ราวอะไรนี่เราคิดตรุงทางอัตธรรมเช่นคําว่าพุทโธพุทโธเป็นความคิดเหมือนกันกับความคิดของกิเลสแต่ความคิดทางธรรมนี้เป็นเป็นน้ําดับไฟเรียวกว่าเป็นธรรมความคิดทางนี้เป็นธรรมความคิดของกิเลสเป็นกิเลสเรื่อยๆไปใช้สติบ,บังคับคำบริกรรมคำบุิกรรมให้ติดกับใจให คำว่าพุโทโธก็ให้พุโทโธกับความรู้แล้วก็มีสติกำกับไม่ให้เผลอไปไหนไม่เสียดายความคิดความปรุงซึ่งเราเคยคิดมามากแล้วล้วนแล้วตั้งแต่เป็นกิเลสมาเผาเราทั้งนั้นทีนี่ความคิดของธรรมเป็นน้ำดับไฟไม่ได้เผาเราเวลาเราบริกรรมหนักเข้าหนักเข้าด้วยสติไม่เผลอแนละ้วความคิดความปรุงที่มันดันขึ้นมาอยากคิดอยากปรุงมันจะอ่อนตัวลงไป อ่อนตัวลงไปที่แรกเหมือนอกจะแตกนะมันเคยคิดเคยปรุงแล้วหักกันอย่างแรงๆเช่นไม่สติเผลอนี่เท่ากับหักกันอย่างแรงมันอยากคิดมากเท่าไรมันเหนือสติไปไม่ได้ถ้าลงตั้งสติให้ดีแล้วความคิดความปรุงนั้นจะเกิดไม่ได้เมื่อความคิดเกิดไม่ได้กิเลสก็ออกมาได้กิเลสออกไม่ได้มันก็ไม่เอากว้านเอาฟืนเอาไฟมาเผาเรากิเลสหาประโยชน์ของมันแต่มัน กลับมาเป็นโทษต่อเราผู้ปล่อยให้จิตใจคิดมากๆนั่นเพราะฉะนั้นการภาวนาจึงเป็นเครื่องระงับดับความชิดความปรุงทั้งหลายได้เป็นอย่างดี <c oughs> นักปฏิบัติเราขอให้จำให้ดี